สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดโลกยสุธาราม พาทุกท่านมารับชมองค์พระนอนกันนะครับ ก็จุดเด่นของวัดแห่งนี้เลย คือมีพระพุทธไสยาสน์ ปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยาครับ วัดโลกยสุธาราม สันนิษฐานว่าได้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ในรัชสมัยสมเด็จพระนครินทราธิราช พระราชบิดาเจ้าสามพระยา ราวพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า วัดนี้มีพระพุทธไสยาสน์ ปางไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยาครับ ประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ก่ออิฐถือปูน มีความยาว สี่สิบสอง เมตร และสูง แปด เมตร พระพักตร์หันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่พระเศียรมีดอกบัวรองรับครับ สันนิษฐานว่าแต่เดิมเป็นพระพุทธรูปไม่ทรงเครื่อง แต่การบูรณะในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คงมีการแก้พระเศียรเป็นอย่างพระพุทธรูปทรงเครื่อง รอบองค์พระมีเสาอิฐแปดเหลี่ยม รวม ยี่สิบสี่ ต้น ซึ่งแต่เดิมคงจะมีการสร้างวิหารครอบพระพุทธไสยาสน์ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้พังทลายลงเมื่อใดครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคลิปนี้นะครับทุกท่านสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ คำแนะนำ คำติ คำชม หรืออยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนอีก บอกมาได้เลยนะครับ ผมยินดีเสมอครับ ขอบพระคุณมากครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันครับ อยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวที่อยุธยากันนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ